รถเข้ามาใหม่ค่ะ
โอ้โห ขับรถอะไรมาเนี่ยโคตรเท่เลย
ตัวเนี้ยเป็นเบนซ์ CLK 200 Kompressor สปอร์ต 2 ประตู บอกเลยว่าพวงมาลัยเนี้ยไฟฟ้าแล้วนะคะ ขับสนุกมาก
สุดยอด เฮ้ยทำไมรถหอมอย่างเงี้ยพี่
เพิ่งล้างมาใหม่ด้วย
ล้างมาใหม่
ภายในไม่ได้แบบล้างขนาดนั้น
พี่ เออ
มันสวยอยู่แล้วภายในอะสภาพมาแบบนี้เลย
โอ้โห
ใช่ แล้วก็
โอ้ยพี่โคตรสวยอะ
ดูเบาะดูเบาะดูเบาะ
โอ้โห
เบาะหนังสีเทาทั้งคัน นี่ด้วยคอนโซล
เออ คอนโซล
แผงประตูข้างสีเทาหมดเลย
เออ
ทั้งคันรถ
ลายไม้เป็นไงอะ
แล้วก็ ลายไม้ไม่มีแตกลายงาเลย สวย นี่เลยค่ะ สภาพมาดูภายในค่ะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะมี memory ถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็
กระจกนี่เห็นมีแค่2ประตูแต่กด
กด
ออโต้ได้
4 บานได้
4 บานอ๋อ
4 บานเลย ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ สวยจริงๆ ดูเห็นไหม ดูสวยไหม ดูไมค์ดูไมค์
นี่ไม่ต้องรถเข้าใหม่แล้วรีวิวได้เลยเนี่ยใหม่ขนาดเนี้ย
ขายได้เลยนะจริงๆอ่ะ
เอาขายเลยเอา
สวิตเรียบร้อยร่วม 80,000 ได้ คือรถอะพร้อมขายเลยตอนเนี้ยรถปี 2005 แต่ได้สภาพเนี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะหาไม่ค่อยมีไม่มีเลยดีกว่า ไม่เคยมีเข้ามาในร้านเลยรุ่นเนี้ย แล้วก็ประตูเป็นแบบ frameless เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ดูลายไม้ให้ดูลายไม้ ดูความเป็นลายไม้เป็นไง สวยมากๆดีดีมากๆค่ะภายในเห็นไหมคะ
หนังเหลืองดีมากเลยอ่ะโอ้โห เบาะหลังนี่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะ
นั่งได้กว้างเลย นั่งได้หลายตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
นั่งได้ 2 ตำแหน่ง นี้ขอราคาแค่ 459,000 บาท
450,000
459,000 บาท ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รีบมาสอยไปเลย สภาพแบบเนี้ย
ราคาไม่หายไปไหนแล้วค่ะ
ดูไฟ ราคาไม่มีหายไปไหนแล้วค่ะ ดูไฟ ไฟปิ๊ง แล้วก็มี park sensor มา ข้างหน้า 6 ตำแหน่งนะคะ
นี่นะขนาดห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้เลยนะเอาง่ายๆก่อนเข้ามาดูห้องเครื่องก่อนนะตะคงตะเข็บนู่นนี่นั่นสวยสวยมากเลยนะครับเนี่ยครับอาร์ตเอิร์กยังอยู่ครบทุกประการนะครับ คานหน้าก็ยังเดิมๆนะครับดูสติกเกอร์นะ อันนี้คือสภาพห้องเครื่องที่ยังไม่ได้ล้างพร้อมกับเสียงเครื่องแน่นๆดีๆแบบนี้นะแล้วถ้า service แล้วล้างแล้วจะเป็นแบบไหนตามมาดูอันนี้ อันนี้คือเพิ่งเสร็จเหมือนเปิดกระโปรงรถป้ายแดงปะแทบจะ 80% 90% เลยนะครับ คันนี้นะครับ CLK ก็คือพื้นฐานจะเป็น C Class นะครับ แต่ทำเป็นตัวคูเป้นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับสีดำไม่มีร่อง ไม่มีรอย ไม่มีริ้ว ไม่มีขนแมวแต่อย่างใดเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้าย Minor Change ของโฉมนี้แล้วนะครับ ด้านหลังมี Park Sensor มาให้อีก 4 จุดข้างหน้าอีก 6 จุด รวมกันเป็น 10 จุดด้วยกันนะครับ รอบคัน เอกลักษณ์ของเบนซ์ก็คือการใช้ โครเมียมนะครับ ตัดเส้นตัดขอบต่างๆนะครับ รอบคันทำให้รถอะดูสวยดูหรู ส่วนตัวฝาท้ายนะครับ สามารถเปิดได้ด้วยการกดจากรีโมทนะครับ ก็จะมีโช้คขึ้นมาหุยที่ปัดน้ำฝนก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับอยากโชว์อะไรพี่นุ้ย
นี่ค่ะยางอะไหล่
ยางอะไรอยู่พร้อม
มีครบหมดเลยค่ะเห็นไหมคะ
อะไรทุกอย่างตัวเปลี่ยนยางอยู่ครบชุดปฐมพยาบาล First Aid Kit นะ อันนี้สมุด
เขากว้างนะคะ
book service นะ ก็ยังอยู่นะครับ
ห้องเก็บของถือว่ากว้างนะคะ
และก็ตัวนี้เลยครับที่เบนซ์ BN ต้องให้มานะครับ ก็คือป้ายสามเหลี่ยมนะครับ เอาไว้ กางเมื่อรถเสียกลางทางนะครับ แต่ไม่เสียหรอกคันนี้ผมมั่นใจ ตัวเบาะของเจ้าคันนี้นะครับ สามารถพับได้ด้วยนะ นี่นะ ปึ๊บ ก็ไปถึงข้างหน้าเลย ไม่ใช่ว่าเก็บของได้น้อยนะ ผมบอกเลยว่าเยอะมาก ย้ำอีกทีนึงนะครับ คันนี้ได้อะไรบ้าง
คันนี้ไม่ต้อง service อะไรแล้วมันพร้อมขายเลยรถสภาพดีมากๆเลยฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีประกันภัยให้น้ำมันเต็มถังไปด้วยค่ะ
ใครนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ HPC Garage ของเราเลยนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ตัดรัชดารามินทราติดกับโรงพยาบาลนวเวชหรืออยู่ติดกับปากซอยนวลจันทร์นั่นเอง
นี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ